มาทีนี้ ฟังไปเถอะ ไปฟังไปเถอะ พอดีอัดคลิป เขาเปิดเพลง เปิดไปเถอะ พอประมาณนั้นแหละลูก เขาเปิดเพลง เพราะว่าถ้าทำคลิปลง YouTube เนี่ยเขามีข้อห้ามเนาะทุกคน ครูจะมาให้รายละเอียด เพราะจริงๆแล้วการแบ่งปันเนี่ยมันแบ่งปันรายละเอียดหลายอย่างมากนะคะ เอาเรื่องของการเล่น Facebook ก่อนเนาะ เพื่อจะให้เราโพสต์ขายของ 7 วันได้ตังค์เลยอย่างเงี้ยค่ะ 7 วันขายของดีขายของได้เลยอย่างเงี้ย หรือประมาณ 21 วันอะ มันก็พอที่จะเกิดผลลัพธ์ มีลูกค้าทักมาสั่งซื้อสินค้าเราเลย แต่บอกเลยอะครูให้เคล็ดลับในการขายของนัดรับค่ะนะคะ เพราะครูมีประสบการณ์ในการขายของนัดรับมาเยอะค่ะ เพราะครูเคยโพสต์ของในเฟซแล้วอะ ผ่านไปเดือน 2-3 เดือนไม่ขายไม่ดีไม่ปังอะ ครูเป็นคนแม่ค้าที่ครูเป็นแม่ค้าเก่าเอาว่าง่ายๆซะ ค่อยเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์อะที่ดีกับคนในหมู่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ คอยเป็นคนหูจักคนหลายว่าอย่างไงซะพี่น้อง ด้วยความที่เราโพสต์ขายของก็นานแล้ว มันยังไม่ปังสักทีอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยหอบของเนี่ย ที่มีอยู่ในการสต็อกของนะตอนนั้น ขายแผ่นการกระดกแผ่นแปะขาเนี่ยค่ะ สต็อกใช้เงินประมาณกี่บาทไม่รู้ว่า 3,000 กว่าบาทเนาะจำไม่ได้แล้ว ก็เลยเอากลับต่างจังหวัดช่วงเทศกาลนะ ตั้งแต่ครูขายครีมขายกันแดด ขายแผ่นแปะครูหอบกลับบ้านแม่ผัวทั้งนั้นแหละ แล้วครูก็ขี่มอไซค์ไปหมู่บ้านเนี้ย แล้วครูก็ไปขายเขาก็อุดหนุน เชื่อไหม ตั้งแต่ครูขายสบู่ล้างหน้าแล้ว ถ้าครูไปขายอ่ะ คนหมู่บ้านนั้นก็อุดหนุนครูเหมือนเดิมนะคะ แต่ครูไม่ไปขายนะคะ นี่แหละ มันครูรู้แหละ มันเป็นความกลัวค่ะทุกคนค่ะ ความกลัวที่ว่า เอ้ย เราก็ไม่ได้ไปหา พี่น้องมาเป็นปีแล้วมาทำงานในกรุงเทพก็ไม่ได้ไปขายของให้กับพวกเขาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ย เราเลิกขายของตั้งเป็นปีกลับมาทำงานกรุงเทพเงี้ย จะไปขายแบบ เพิ่นสิซื้อเฮาบ่นอยังสินะพี่น้อง นี่แหละ เขาเรียกว่าความกลัวนะคะ ทุกคน ความกลัว แล้วมันทำให้เราคิดมากค่ะ ทุกคนคะ พอเราคิดว่าเราจะไปขายได้ไหม เราไม่ได้ไปขายนาน นี่แหละเขาเรียกสารแห่งสารเนี้ย มันทำให้เราสารของแบบความเครียดอะว่าทำไมครูบาอาจารย์ เวลาแบ่งปันเขาถึงเทรนสมองให้เรามีความสุขก่อน เหมือนทุกคนมาติดตามเนี่ย ครูก็จะเปลี่ยนความคิดของทุกคนก่อน จากที่คนวันนี้อาจจะเครียดอยู่ก็ได้นะอาจจะไม่มีความสุขทำไมครูถึงพาทุกคนสวดมนต์ทำไมต้องพานั่งสมาธิ เวลาคุณออกไปค้าขาย มันจะได้ขายได้ขายดีลูกค้าเข้ามาหลั่งไหลมา เทวดาจะได้รักจะได้อุดหนุนเมตตาคุณอย่างง่ายๆ